สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้องกล่าวคำว่าสุขสันต์วันคืนพระชนของพระเยซูคริสต์นะครับผม แล้วก็ในวันคืนพระชนของพระเยซูคริสต์เนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้มาทบทวนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นด้วยกัน และในเวลาเดียวกันก็จะถอดบทเรียนเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยกันในเวลานี้นะครับผม เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเป็นเช้าวันอาทิตย์นะฮะ ซึ่งเหมือนกับเมื่อวานนี้ที่เราเฉลิมฉลองกันที่คริสตจักรนะครับสำหรับพี่น้องที่อาจจะยังไม่ได้ไปคริสตจักรในเวลานี้ผมก็จะอยากจะนำคริสตจักรมาหาพี่น้องในเช้าวันจันทร์นี้แทนนะครับสิ่งที่เราจะคุยกันจะเน้นไปที่เรื่องของคำยืนยันของคนเหล่านั้นที่แม้ว่าจะพยายามไม่ยืนยัน แต่ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาไม่สามารถจะหนีความจริงได้ ดังนั้นความพยายามในการโกหกของเขากลับกลายเป็นสิ่งที่สนับสนุนความจริงเข้าไปใหญ่นะครับเราดูด้วยกันตอนต้นก่อนบอกว่าภายหลังวันสะบาโต ซึ่งวันสะบาโตเนี่ยเป็นภาษาฮีบรู ซึ่งแปลว่าแบบการหยุดพักนะซึ่งคือวันเสาร์นะครับภายหลังวันสะบาโตก็ต้องเป็นวันอาทิตย์นะฮะในภาษาเดิมใช้คำว่าวันต้นสัปดาห์ เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยวันอาทิตย์ยังไม่ใช่วันหยุด แต่เป็นวันแรกของการทำงานนะครับหลังจากวันเสาร์ผ่านไปวันเสาร์ในคนยิวเขาไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าถือว่าเป็นวันที่จะต้องหยุดพักและก็นมัสการพระเจ้าพอวันอาทิตย์เนี่ยเขาก็เริ่มทำอะไรได้เนี่ยเขาก็รีบมาแต่เช้าเลยนะครับไปที่ไหนครับไปที่อุโมงค์ฝังศพ มี คนที่ไปเนี่ยครับมีเพียงแค่ผู้หญิง 2-3 คน พระคัมภีร์บางฉบับบันทึกว่า2คน พระคัมภีร์บางฉบับบันทึกว่า3คน อันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญว่าจำนวนเป๊ะๆเท่าไหร่แต่เรารู้แน่ๆว่าไม่น้อยกว่า3ใช่ไหมครับนะอาจจะเน้นไปที่คนที่เป็นหัวหน้าในการนำไป แต่ ที่เรารู้ก็คือว่าพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าจะเคลื่อนก้อนหินออกจากอุโมงค์อย่างไร เพราะเขาเป็นเพียงแค่ผู้หญิงไม่กี่คน แต่ถึงกระนั้นก็ตามไม่กี่คนก็ประมาณ 3-4 คน 3-4 คนยังเคลื่อนไม่ไหวเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปดูจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยก้อนหินที่ปิดปากอุโมงค์เนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 กิโลกรัม 1.5 ถึง 2 ตันนะครับหนักมากนะครับนะเขาก็ไม่รู้หรอกครับว่าจะเคลื่อนก้อนหินออกยังไง แต่ไปด้วยความเชื่อ วันนี้พี่น้องอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าปัญหาที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย มันจะแก้ไขยังไง แต่ประเด็นก็คือไม่ใช่มามัว คิดในแง่ลบว่าปัญหามันอยู่ข้างหน้า ไม่รู้จะแก้ไขยังไง ก็เลยอยู่บ้านซะเลย ไม่ใช่แบบนั้น ต่อให้เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะเคลื่อนก้อนหินออกอย่างไร แต่เขาก็ออกจากบ้านอยู่ดี เขายัง รู้ว่าเขาควรจะทำอะไรต่อไป เขาก็ทำสิ่งนั้นก่อน หลังจากนั้นในสเต็ปต่อไปเดี๋ยวพระเจ้าจะทรงโปรดจัดเตรียมเองในส่วนที่เหลือที่มันเกินกำลังของเรา วันนี้เราไม่สามารถจะเอาสิ่งที่ดูเหมือนเป็นเรื่องเกินกำลังของเรา มาเป็นข้ออ้างในการไม่ทำในสิ่งที่มันอยู่ในกำลังของเราจริงไหมครับ ดังนั้นวันนี้ไม่ว่าก้อนหินมันจะหนักสักเท่าไหร่ก็ตาม ไม่ใช่ธุระของเราที่จะต้องไปกังวล สิ่งที่เราควรจะคิดในเวลานี้คือฉันมีเครื่องหอม และฉันมีหัวใจในการที่จะ ชโลม พระกายของพระเยซูคริสต์ฉันก็ออกไปหลังจากนั้นที่เหลือพระเจ้าจะจัดการเอง และสิ่งที่ดีไปกว่านั้นอีกครับพี่น้องก็คือว่า เราตั้งใจจะไปฉโลมพระกายด้วยความโศกเศร้าแต่พระเจ้ากลับให้สิ่งที่ชื่นชมยินดีมากกว่านั้นนะครับดีกว่าที่เราคาดคิดไว้ ปัญหาที่เราคิดว่าจะเป็นปัญหาเนี่ยมันกลับกลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเป็นความชื่นชมยินดีเราไม่ต้องมาคิดถึงเราจะไม่ต้องมาแก้ปัญหานั้นด้วยซ้ำไปนะครับ ข้อที่2บอกว่าทันใดนั้นก็เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงนะครับถ้าพูดถึงแผ่นดินไหวก็คงไม่ต้อง ชวนพี่น้องนึกอีกแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเวลานั้นนี่เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนเราแค่โดนปลายๆแค่นี้เราก็รู้สึกหวั่นไหวกันมากแล้วใช่ไหมครับนะผมก็รู้จักอีกโรงพยาบาลหนึ่งเขาบอกว่าโอ้โหมันลำบากมากก็ evacuate กันแล้วก็ต้องไป ใช้สถานที่อื่นผมไม่แน่ใจว่าที่นี่ไปพึ่งพาที่ไหนบ้างเพราะแถวนี้มันก็ตึกสูงกันหมดนะไอ้โรงพยาบาลที่ผมรู้จักเขาบอกยังมีตึกเตี้ยๆที่ให้แบบคนไข้ไปอยู่ได้อะไร24ชั่วโมงดูว่าถ้าไม่มี after shock แล้วค่อยกลับมาใหม่แต่ของเราคงจะลำบากเพราะว่าไม่รู้จะย้ายไปไหนเพราะแต่ละที่มันก็ตึกสูงกันหมดนะแต่ขอบคุณพระเจ้าที่พวกเรายังปลอดภัยแล้วก็ได้รับกำลังจากพระองค์ในการที่จะ หนีจากภัยแผ่นดินไหวนี้นะครับนะหวังว่าจะไม่ต้องเจออะไรนี้อีก เหตุการณ์วันนั้นมันไม่ใช่แบบที่เราเจอปลายๆนะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงนะครับเราไม่รู้ว่ากี่ริกเตอร์แต่ว่าถ้าอยู่ในระดับรุนแรงนี่ก็ต้องสร้างความเสียหายได้หรือเคลื่อนก้อนหินได้ ทำไมต้องเกิดแผ่นดินไหวครับเพราะว่าในวันที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์เนี่ยนะครับในวันศุกร์ประเสริฐก็เกิดแผ่นดินไหวเหมือนกันในขณะที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนกางเขนเป็นการประกาศถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินโลกนี้ มันเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่กำลังบอกว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลังจากนั้นเมื่อพระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายก็จึงมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งว่ามีความเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งแล้วที่ดีกว่าความเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนนั้นแผ่นดินไหวประกาศว่าคนบาปได้รอดพ้นจากความผิดบาปวันนี้แผ่นดินไหวประกาศว่าคนบาปได้รับชีวิตใหม่ในทางของพระเยซูคริสต์นะครับ ข้อความต่อมาบอกว่าเพราะมีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าลงมาจากสวรรค์กลิ้งก้อนหินออกจากปากอุโมงค์แล้วนั่งอยู่บนหินนั้น นะ หญิงเหล่านั้นเขาไม่รู้ว่าเขาจะเคลื่อนก้อนหินออกอย่างไรแต่พระเจ้าทรงส่งทูตสวรรค์มาเคลื่อนก้อนหินออกจากชีวิตของเขาให้พวกเขา วันนี้เราก็เหมือนกันบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะแก้ไขปัญหานั้นยังไง ไม่ต้องกังวลใจจนกระทั่งขาดสันติสุขหรือ ขาดความชื่นชมดีในวันนี้แค่มองข้างหน้าก็พอว่า วันนี้ฉันจะต้องทำอะไรได้บ้างและหลังจากนั้นไอ้ที่มันรออยู่ข้างหน้านี่เดี๋ยวพระเจ้าจะจัดการเองเหมือนที่พระเจ้าส่งทูตสวรรค์ลงมากลิ้งก้อนหินออกจากปากอุโมงค์กลิ้งอุปสรรคออกไปจาก หนทางของเรานะแต่สังเกตดูด้วยกันนะครับทูตสวรรค์เนี่ยไม่ได้ลงมากลิ้งก้อนหินเพื่อให้พระเยซูคริสต์ออกจากอุโมงค์เพราะว่าทูตสวรรค์บอกว่าอะไรนะครับทูตสวรรค์ เดี๋ยวเราไปฟังคำทูตสวรรค์บอกทีหลังแต่เรามาดูรูปลักษณ์ของทูตสวรรค์ก่อนรูปลักษณ์ของทูตสวรรค์นั้นเหมือนแสงฟ้าแลบเสื้อขาวเหมือนหิมะพวกยามที่ยืน เฝ้าอยู่เนี่ยครับพวกยามที่เฝ้าอยู่ก็กลัวทูตสวรรค์องค์นั้นจนตัวสั่นเป็นเหมือนคนตาย อันนี้เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่านี่เป็นทูตสวรรค์จริงๆไม่ใช่เพียงแค่หนึ่งในสาวกของพระองค์มาทำท่าทำทางเป็นทูตสวรรค์เพราะว่า คนคนหนึ่งเคลื่อนก้อนหินออกไม่ได้แน่ต้องเป็นคนที่มีฤทธิ์อำนาจหรือว่ามีพลังพิเศษแล้วก็ การปรากฏเนี่ยก็ทำให้มั่นใจว่านี่มาจากพระเจ้าจริงๆทำให้คนที่เฝ้าอยู่เนี่ยนะครับยามเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะดูด้วยกันว่ามีประมาณกี่คน หลายคนเดี๋ยวผมจะบอกล่วงหน้าก่อนผมสปอยล่วงหน้าก่อนว่าไม่น้อยกว่า4เรารู้ได้ไงเดี๋ยวเราดูต่อนะครับยามเหล่านั้นจำนวนมากเนี่ยก็รู้สึกตกใจกลัวแล้วก็ไม่ขยับเขยื้อนเลยนี่คือทหาร อันเข้มแข็งเกรียงไกรของกองทัพโรมันซึ่งเป็นกองทัพที่ กล้าหาญเข้มแข็งเกรียงไกรที่สุดในยุคนั้นเป็นมหาอำนาจทางทหารเนี่ยก็ยังหวาดกลัวจนกระทั่งแบบดูเหมือนว่าทำอะไรไม่ถูกนะครับ ทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวกับผู้หญิงเหล่านั้นว่าอย่ากลัวเลย อย่าลืมนะครับทูตสวรรค์กล่าวกับเฉพาะผู้หญิงนะครับว่าอย่ากลัวเลยแต่ทูตสวรรค์ไม่ได้หันไปหายามแล้วบอกว่าอย่ากลัวเพราะว่ากลัวต่อไป <laughs> ถ้ามีเจตนาไม่ถูกต้องนะก็คงจะอยู่ในความกลัวต่อไปแต่คนที่มีเจตนาดีไม่ต้องกลัวเพราะว่าไม่มีอันตรายสำหรับคนที่มีเจตนาดีในการมาเฝ้าพระเยซูคริสต์ส่วนคนที่ อยู่ในแผนการแต่งการต่อต้านเนี่ยก็อาจจะตกอยู่ในความกลัวต่อไปนอกจากว่าเขากลับใจจากสิ่งเหล่านั้นเขาก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ ทูตสวรรค์บอกว่าเรารู้แล้วว่าพวกท่านพวกผู้หญิงเหล่านี้นะมาหาพระเยซูที่ถูกตรึงกางเขนถูกคนแล้วถูกที่แล้วถูกอุโมงค์แล้วนะฮะ พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่ แสดงว่าทูตสวรรค์ไม่ได้มาเคลื่อนก้อนหินออกเพื่อให้พระเยซูคริสต์ออกมาจากอุโมงค์เพราะหลังจากเคลื่อนก้อนหินแล้วทูตสวรรค์ประกาศว่าอะไรครับ พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ทูตสวรรค์ไม่ได้เคลื่อนก้อนหินแล้วบอกว่าเชิญเสด็จออกมาเถิดไม่ใช่แบบนั้นทูตสวรรค์บอกว่าพระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วหมายความว่าพระเยซูออกมาจากอุโมงค์ก่อนที่ก้อนหินมันจะถูกเคลื่อน พระเยซูไม่จำเป็นจะต้องอาศัยทูตสวรรค์ให้มาเคลื่อนก้อนหินออกเพื่อจะออกมาจากอุโมงค์พระเยซูคริสต์ทรงมีอำนาจในการที่จะผ่านวัตถุได้นะครับนะแล้วเราก็พบหลักฐานนี้ในพระธรรมอีกเล่มหนึ่งในพระธรรมยอห์นบทที่ 20 บันทึกว่าในขณะที่สาวกประชุมกันแล้วก็ห้องเนี่ยล็อกอย่างดีไม่มีใครเข้ามาได้พระเยซูคริสต์ก็เสด็จทะลุผ่านประตูเข้ามาเลยฮะในท่ามกลาง บรรดา สาวกทั้งหลายนะครับดังนั้นการเคลื่อนก้อนหินออกไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของพระเยซูแต่ทำเพื่อประโยชน์ของคนที่มาพบกับเหตุการณ์นี้เพื่อจะยืนยันความจริงจากสถานที่เกิดเหตุ วันนี้พระเจ้าจะเคลื่อนก้อนหินบางก้อนออกจากชีวิตของเราเพื่อประโยชน์ของเราเพื่อเราจะได้ประจักษ์และเห็นถึงความจริงว่าอุโมงค์ว่างเปล่า ชัยชนะเป็นของพระองค์แล้วเราไม่ได้อยู่ในความพ่ายแพ้หรือโศกนาฏกรรมหรือความเศร้าโศก แห่งความตายของพระเยซูคริสต์อีกต่อไป พระเยซูคริสต์ตายแน่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อเราแน่แต่นั่นไม่ใช่จุดจบ ของเหตุการณ์ทั้งหมด เฉลยนะครับสปอยครับตอนจบพระเอกไม่ตายครับ ตอนจบพระเอกเป็นขึ้นมาจากความตายครับอันนี้หนักไปกว่านั้นอีกนะพระเอกไม่ใช่เพียงแค่ไปตายตอนจบแต่พระเอกเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วก็นำชัยชนะนั้นมาสู่พวกเราด้วยเช่นกัน ถ้าพระองค์ชนะความตายได้พระองค์ก็จะช่วยพวกเราให้ชนะความตายที่จะมาถึงได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทูตสวรรค์บอกว่าพระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะในภาษาเดิมมี tense หรือว่า ไวยากรณ์ที่บอกว่าไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วแต่ว่าเป็นขึ้นมาจากความตายไปแล้วนะฮะตามที่พระองค์ตรัสไว้นั้น จงมาดูที่ซึ่งเขาวางพระองค์ไว้วงเล็บซึ่งเราเนี่ยทูตสวรรค์เนี่ยได้กลิ้งก้อนหินออกให้ท่านเข้าไปดูเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ในพระคัมภีร์ตอนอื่นบอกว่าหญิงเหล่านั้นก็เข้าไปดูแล้วก็พบว่าอุโมงค์ก็ว่างเปล่าแล้วก็มีผ้าพันพระศพเนี่ยพับไว้คำว่าพับไว้ไม่ได้หมายความว่า เรามาซักรีดแล้วก็พับเก็บไว้ไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่ากำลังบอกว่า พับไว้เนี่ยพับเหมือนตอนที่ เขาพันพระศพ คือตอนที่เราทำมัมมี่ใช่ไหมครับนะคล้ายๆกันนะเขาก็ไม่ถึงกับทำเป็นมัมมี่แบบอียิปต์แต่ว่าเป็นการพันด้วยผ้าผืนใหญ่นะครับรอบๆศพปุ๊บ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 เนี่ยแล้วเวลาที่ หญิงเหล่านั้นเข้าไปและสาวกเข้าไปเนี่ยมองเห็นว่าผ้าพันศพเนี่ยไม่ได้ถูกแกะออก พันพับไว้เหมือนตอนที่พันพับไว้ เหมือนศพอยู่ข้างในแต่ว่าศพเนี่ยได้วาร์ปออกมาซึมออกมาหรือว่าแวบออกมาข้างนอกแล้วโดยที่ปล่อยให้ผ้านี้อยู่เหมือนเดิมทำให้เหล่าสาวกเนี่ยมั่นใจ 100% ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่แกะผ้านี้ออกแล้ว สิ่งที่อยู่ในผ้าจะออกมาจากตรงนี้ได้มันฟีบลงไปอย่างนั้นนะอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาเห็นในเวลานั้น นะครับ มาดูที่ซึ่งเขาวางพระองค์ไว้นั้นทูตสวรรค์บอกว่าเรื่องราวของพระเจ้าเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้พระเจ้าไม่กลัวการพิสูจน์ ขอเพียงใช้วิธีการที่สมเหตุสมผลในการพิสูจน์พระองค์เราจะรู้ว่าพระองค์ ปรากฏเป็นจริงแล้วก็ไม่กลัวการพิสูจน์ใดๆแม้กระทั่ง การพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ผมว่าคนเราถ้าเกิดว่าศึกษาวิทยาศาสตร์อย่างจริงจังจริงใจนะก็จะพบถึงความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในธรรมชาติแล้วก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นมาเอง โดยความบังเอิญ มันเป็นไปไม่ได้ที่ระบบสุริยะมันจะเกิดขึ้นโดยความบังเอิญมันจะบังเอิญขนาดนี้เลยทุกอย่างมันบังเอิญลงตัวกันถึงขั้นที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้บนดาวดวงนี้อย่างเหมาะเจาะ ออกซิเจน 21% พอดีที่จะหายใจทั้งหมดนี้มันเป็นไปไม่ได้พระเจ้ายินดีจะให้เราพิสูจน์ด้วยซ้ำแล้วก็ขอให้เราพิสูจน์ด้วยหนทางที่มันสมเหตุสมผลและเราก็จะพบว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นความจริงได้เหมือนตอนนี้ที่พระองค์ทรงท้าให้เราเข้าไปพิสูจน์ในอุโมงค์ว่าเนี่ยมันจะต้องปกปิดอะไรนะครับอุโมงค์เปิดให้ทุกคนเข้าไปดูได้ แล้วจงรีบไปบอกสาวกทั้งหลายของพระองค์ว่าพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและพระองค์เสด็จไปยังแคว้นกาลิลีก่อนท่าน พวกท่านจะเห็นพระองค์ที่นั่นนี่แน่ เรา บอกพวกท่านแล้วนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ ทำให้เราเห็นว่า คนที่จะไปยืนยันความจริงเนี่ย คือบรรดาผู้หญิงเหล่านี้ที่จะไปยืนยันความจริงกับบรรดาผู้ชายทั้ง11คนที่เป็นสาวกของพระองค์ซึ่งกำลังอยู่ในภาวะที่ ท้อถอยหดหู่เศร้าสร้อยไร้ความหวัง แต่พระเจ้าทรงใช้สตรีเพศในการที่จะหนุนจิตชูใจผู้ชายด้วยเช่นกัน ผู้ชายอาจจะดูเข้มแข็งฮะ ในภายนอกเท่านั้นเองแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็เป็นมนุษย์เหมือนเราทุกคนอันที่จริงแล้วถ้าพูดในแง่ของจิตใจผมว่าผู้หญิงน่าจะเข้มแข็งด้วยกว่าเข้มแข็งกว่าผู้ชายด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับนะ แม้เพียงร่างกายนั้นเกิดเป็นหญิง แท้จริงหัวใจนั้นแกร่งยิ่งกว่าชายถ้าใครรู้จักเพลงนี้ก็แสดงว่าเราย้อนกลับไปไกลพอสมควร <laughs> ใช่ไหมครับคือในความเป็นจริงแล้วผู้หญิงอาจจะมีความแน่วแน่มากกว่าแล้วก็มีคอมมิชเมนต์ในชีวิตมากกว่าผู้ชายด้วยซ้ำไปในขณะที่บางครั้งบางคราวผู้ชายอาจจะท้อใจง่ายหรือว่า อยู่ในภาวะที่ท้อแท้ใจผู้หญิงสามารถจะให้กำลังใจผู้ชายได้ค่อนข้างมากทีเดียวและในเวลานี้ทูตสวรรค์ก็มอบบทบาทหน้าที่นี้ให้กับผู้หญิงเหล่านี้ด้วยเช่นกันว่าอย่าดีใจอยู่คนเดียวนะกลับไปบอกคนที่กำลังท้อแท้ทุกข์ใจอยู่ อีสเตอร์ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราจะเพียงแค่ รู้สึก มีชัยชนะแล้วก็รู้สึกสดชื่นเบิกบาน อยู่เพียงแค่กลุ่มเราเท่านั้นแต่วันนี้ ถ้อยคำหรือว่า message หรือว่าข้อความของอีสเตอร์เนี่ยกำลังบอกเราว่าให้เรากลับไปบอกคนที่กำลังท้อแท้ทุกข์ใจไม่ว่าเขาจะอยู่ในวอร์ดคนไข้ไม่ว่าเขาจะอยู่ในออฟฟิศที่เรากำลังทำงานอยู่ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ริมถนนที่เราออกไปเจอในตอนเที่ยงวันนี้เย็นวันนี้ไม่ว่าเขาจะอยู่ ที่บ้านที่โบสถ์ที่บริษัทที่บริเวณใดๆที่เราจะไปเจอเขาขอให้ข้อความข่าวดีของวันอีสเตอร์นี้ ไปสู่พวกเขาด้วยความชื่นชมยินดีว่าเรามีความหวังเพราะว่าพระเยซูคริสต์ชนะปัญหาชนะความตายชนะสิ่งที่เป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของมนุษย์เรียบร้อยแล้ว เห็นด้วยไหมครับพี่น้องว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของมนุษย์ สิ่งที่มนุษย์กลัวมากที่สุดก็คือความตายเจ็บเรากลัว แต่ทำไมเรากลัวเจ็บเพราะว่าเรารู้ว่าถ้ามันเจ็บถึงสุดเนี่ยมันจะนำไปสู่ความตาย จนเนี่ยเรากลัวทำไมเรากลัวความจนเพราะเรารู้ว่าจนที่สุดน่ะมันจะนำไปสู่ความตายทุกปัญหามันนำไปสู่ความตายนั่นคือสิ่งที่มนุษย์กลัวที่สุด แต่พระเยซูคริสต์ได้ชนะแม้กระทั่งปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ เพราะฉะนั้นปัญหาที่เหลือก่อนหน้าความตายก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปกว่าที่พระองค์จะชนะได้ด้วยเช่นกัน นะครับ ทูตสวรรค์บอกต่อไปด้วยว่าให้กลับไปเจอกันที่ไหนครับที่กาลิลีซึ่งกาลิลีเนี่ยอยู่ทางภาคเหนือของประเทศนะครับนะเป็นสถานที่ที่พระเยซูคริสต์ได้พบกับลูกศิษย์ของพระองค์เป็นครั้งแรก ถ้านึกอะไรไม่ออกถ้ารู้สึกท้อแท้ใจหวั่นไหวไปต่อไม่ไหวลองกลับไปนึกถึงวันแรกที่เราได้เริ่มต้นโปรเจกต์นี้มา กลับไปนึกถึงวันแรกที่เราได้ตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตกลับไปนึกถึงวันแรก เหมือนกับหวนคืนไปนึกถึงความทรงจำดีๆแล้ววันเก่าๆแล้วก็รู้ว่าอ๋อเรื่องทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ถ้าเราพิจารณาดีๆตั้งแต่ต้นมาจนถึงวันนี้เราจะพบว่าอ๋อเราเกิดมาในครอบครัวนี้เราเรียนที่นี่เราทำอย่างนี้มาทั้งหมดเตรียมเรามาไว้เพื่อวันนี้พระเยซูคริสต์บอกไปกลับไปเจอกันที่จุดเริ่มต้นแล้วเราจะเข้าใจว่าทำไมเราถึงมาถึงจุดนี้กัน พระเยซูคริสต์ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวไปเจอกันคือตอนนี้ที่คุยกับหญิงเหล่านี้เนี่ยที่อยู่ใกล้ๆเมืองหลวงกรุงเยรูซาเล็มซึ่งอยู่ทางตอน ภาคใต้ตอนบนของประเทศแต่กาลิลีเนี่ยอยู่ทางภาคเหนือของประเทศถ้าจะข้ามประเทศไปเจอกันเลยนะครับแต่ว่าไปเพื่อที่จะทบทวนความทรงจำดีๆที่มีร่วมกันในตอนเริ่มต้นของเหตุการณ์และจะได้มีกำลังในการสู้ต่อไป ข้อที่8บอกว่าหญิงเหล่านั้นก็รีบไปจากอุโมงค์ด้วยความกลัวและความยินดีเป็นอย่างยิ่งมีความรู้สึกสองอย่างผสมผสานกันคือความกลัวกับความยินดีแล้วก็วิ่งไปจะไปบอกพวกสาวก พระเจ้าทรงเข้าใจความรู้สึกของเราเมื่อเรารู้สึกปะปนกันทั้งกลัวทั้งยินดีก็คือเวลาจะเจอกับผู้คนก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะออกมาก่อนนะ <laughs> กลัวกับยินดีกลัวกับยินดีเอาไงดีครับพี่น้องถึงจุดนี้พระเจ้าทรงเห็นใจและเข้าใจพี่น้องนี่แน่พระเยซู ทรงพบพวกเขาและตรัสทักทาย นะครับตรัสทักทายหญิงเหล่านั้นก็มากอดพระบาทและกราบนมัสการพระองค์ พระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาว่า อย่ากลัวเลย นี่เป็นครั้งที่3ด้วยซ้ำไปที่หญิงเหล่านั้นได้ยินคำว่าอย่ากลัวเลยอย่ากลัวเลย เจ้ามาถูกอุโมงค์แล้วอย่ากลัวเลยนะที่ได้เห็น แผ่นดินไหวการเคลื่อนก้อนหินอย่ากลัวเลย ที่จะต้องวิ่งไปบอกสาวก นะครับพระเยซูตรัสกับเขาว่าจงไปบอกพี่น้องของเราให้ไปยังกาลิลีจะได้พบเราที่นั่น ลองนึกภาพอีกครั้งนะครับพี่น้องผู้หญิงเหล่านี้วิ่งมาพร้อมกับความรู้สึกสองอย่างคือความกลัวบวกด้วย ความยินดีแต่พระเยซูคริสต์มาถึงก็จัดสมการใหม่และลบด้วยความกลัวตอนนี้ถ้ามีเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยมันจะเหลือแต่อะไรครับ ความยินดีอย่างเดียว นะ บอกคนข้างๆเราสิครับว่าเหลือแต่ความยินดี เหลือแต่ความยินดี เหลือแต่ความยินดีพี่น้องที่ชมอยู่ทางออนไลน์เหลือแต่ความยินดีนะครับพอพระเยซูคริสต์เสด็จมาแล้วก็บอกเราเลยว่าไม่มีอะไรต้องกลัวอีกแล้วถ้าพระองค์ทรงเอาชนะ อุปสรรคความตาย หินที่อยู่หน้าอุโมงค์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยพระองค์ก็จะขจัดอุปสรรคต่างๆที่อยู่ในชีวิตของเราให้ออกจากชีวิตของเราด้วยเช่นกัน ขอเพียงเราถ่อมใจเข้ามาหาพระองค์ยอมรับความจริงว่าเราไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากความบาปความผิดปัญหาต่างๆที่อยู่ในชีวิตของเราได้ด้วยตัวเราเองเพียงลำพังแต่เราต้องการที่จะได้รับการอภัยโทษจากพระองค์เริ่มต้นชีวิตใหม่กับพระองค์ได้รับกำลังจากพระองค์ในการดำเนินชีวิตและไปอยู่กับพระองค์เมื่อเราต้องจากโลกนี้ไปในวันหนึ่งพระองค์ก็ยินดีจะเสด็จเข้ามาและเป็นกำลังให้กับเราเป็นความกล้าหาญให้กับเราขจัดความกลัวออกจากชีวิตของเรา แน่นอนว่าเราอาจจะยังรู้สึก กลัวการตายแต่คริสเตียนหรือคนที่เชื่อในพระเจ้าจะไม่กลัวความตาย เราอาจจะหวั่นไหวต่อการตายแต่เราจะไม่ครั่นคร้ามต่อความตายการตายคืออะไรการตายคือกระบวนการในการที่จะต้องหยุดหายใจ หัวใจหยุดเต้นแต่ความตายเนี่ยมันคือสถานะในการที่จะ ดับสูญแล้วก็ไม่สามารถจะไปอยู่ในที่ที่เราปรารถนาจะอยู่หลังจากความตายเราอาจจะไม่อยากเข้าใกล้การตายฮะ แต่เราไม่หวั่นไหวต่อความตายคริสเตียนไม่กลัวความตายถึงแม้เขาจะเลี่ยงการตายก็ตามนะฮะเพราะว่าเขารู้ว่าความตายไม่สามารถจะทำอะไรเขาได้เมื่อเขาต้องจากโลกนี้ไป ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์หลายขอบพระคุณพระองค์สำหรับการที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงเอาชนะปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของมนุษย์ คือความตาย และพระองค์ทรงประกาศให้รู้ว่าถ้าพระองค์เอาชนะปัญหานี้ได้ พระองค์ก็สามารถที่จะเอาชนะทุกๆปัญหาได้ด้วยเช่นกัน ข้าพระองค์หลายขอฝาก ภารกิจทั้งหลาย ภาระความรับผิดชอบทั้งหลายไว้ในการทรงนำของพระองค์ในวันนี้ โดยพึ่งพาพระคุณของพระองค์ โดยพึ่งพาฤทธิ์อำนาจแห่งการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์ที่จะถ่ายทอดมาสู่ชีวิตของพวกข้าพระองค์ไปสู่ชีวิตของผู้คนมากมาย ขอให้พวกข้าพระองค์หลายเป็นเหมือนกับ หญิงเหล่านี้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความยินดีในเวลานี้ เพราะพระองค์ทรงขจัดความกลัวจากชีวิตของพวกข้าพระองค์แล้ว ข้าพระองค์จะมีใจกล้าในการที่จะออกจากห้องนี้ด้วยกำลังที่มาจากพระองค์ด้วย ความเข้มแข็งที่มาจากพระองค์ด้วยการเสริมกำลังที่มาจากพระองค์เพื่อจะนำความยินดีนี้ออกไปแบ่งปันให้ทุกคนที่อยู่ในชีวิตของพวกข้าพระองค์ไม่ว่าจะเป็นคนไข้ญาติพี่น้องคนไข้หรือคนที่เข้ามาติดต่อธุรกิจการงานกับพวกข้าพระองค์ในสถานที่แห่งนี้ อธิษฐานขอกำลังและการทรงนำจากพระองค์ต่อไป ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวง เปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชน พ้นราคี อา เมน ขอพระเจ้าอวยพรในการเข้าสู่ที่ทำงานครับ สวัสดีครับ